สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะครัวคุณมิ้วนะคะ ก็จะมาพาทำวุ้นน้ำแดงนะคะ น้ำแดงก็จะนี่ค่ะ อันนี้เราใช้เป็นน้ำแดงเฮบูบอยนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ นี่ แล้วนี่เราก็จะใช้เป็นผงวุ้นตานางเงือกนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่ผงวุ้นไปหนึ่งช้อน ช้อนข้าวนะคะ นี่ แค่นี้พอค่ะ เพราะเราไม่ต้องการให้มันแข็งนะคะ อันนี้จะเป็นสไตล์วุ้นกรอบค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาคนให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ใช้แบบนี้เลย ทำแบบวิธีง่ายๆนะคะ ให้มันเข้ากัน อันนี้ก็หาซื้อตามร้านสรรพสินค้าทั่วไปได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราเติมน้ำลงไปเลยนะคะ หนึ่งแก้วค่ะ นี่ แค่นี้พอนะคะ ไม่ต้องเติมเยอะ เราต้องการความข้นค่ะ แล้วก็คนลงไปต่อนะคะ ความหวานขึ้นอยู่ความเข้มข้นนะคะ ใส่น้ำอะค่ะ ขึ้นอยู่ที่ว่าเราต้องการความหวานความเข้มข้นแค่ไหนก็ใส่ไปตามตามใจชอบได้เลยค่ะ แบบนี่ นี่ ต่อไปนะคะ เราจะนำไปต้มค่ะ นี่นะคะ เราก็เอามาตั้งเตาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ คนเบาๆนะคะ อันนี้ต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็ต้มจนให้วุ้นละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งให้เย็นก่อนนะคะ แล้วถึงจะใช้ใส่แม่พิมพ์ค่ะ อันนี้นะคะ ผงวุ้นเราก็ละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะใส่แบบนี้ค่ะ ถึงจะใช้ได้นะคะ แล้วก็ทิ้งประมาณ ห้า นาทีถึง สิบ นาทีนะคะ ให้มันประมาณ ห้า นาทีอะค่ะ ให้มันเย็นนิดนึง แต่ว่าอย่าทิ้งนะจะนานจนเกินไปนะคะ ไม่งั้นมันจะเป็นแข็งเลยนะคะเป็นค่ะวุ้นเราก็เซตตัวเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็จะเทใส่แม่พิมพ์ค่ะ นี่นะคะ เทแบบนี้นะคะ เทไปเลยเทเราเทต้องเทให้เยอะๆหน่อยนะคะ แล้วเราก็กดลงไปแล้วมันก็จะล้นออกมาแบบนี้ โอเค เพื่อความให้แน่นนะคะ เราจะเอาหนังยางนะคะ รัด นี่ค่ะ รัดหัวรัดท้ายไว้นะคะ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะไปแช่ตู้เย็น อีกอันนึงนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลย ส่วนที่เหลือ โอ้ยไม่พอค่ะทุกคน อันนี้เราจะทำแบบครึ่งหนึ่งนะคะทุกคน เพราะว่าวุ้นเราไม่พอค่ะนั่นเองนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราจะทำแบบวงกลมแล้วก็ครึ่งวงกลมนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ พอดีค่ะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาเข้าตู้เย็นก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันค่ะว่ามันจะแข็งตัวเร็วไหม ค่ะ นี่ก็อันนี้เราทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ วุ้นค่อนข้างจะเซ็ตตัวเร็วนะคะ แล้วก็ในความเย็นแล้วนะคะ แล้วก็จะค่อยๆเปิดนะคะ อย่าใช้ อย่าแรงมากนะคะ ต้องค่อยๆเลยนะคะ เออ นี่ ต้องค่อยๆนะคะ นี่ค่ะทุกคน เป็นไงคะ เป็นบล็อกตามที่เราต้องการนะคะ เราก็ต้องใช้ช้อนนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆ เอาเขาออกมานะคะ เอามาพักไว้ก่อนนะคะ เหมือนแค่ขนมครกเลยค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตเคาะนะคะ โอ้ไม่ออก นี่ค่ะ ดู สวยไหมคะ ใส่ไม้นี่เหมือนเยลลี่เลย เป๊ะเลย รสชาติ นี่ นี่ เหมือนทาโกยากิมากเลยอะ เขี่ยแบบ เขี่ยเป็นทาโกะเลยอะ อันนี้ฝึกทำทาโกะนะคะ เผื่อ วันไหนว่างจะได้ซื้อแป้งทาโกะมาทำ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็หยิบมาหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็จิ้มลงไป นี่ นี่ค่ะทุกคน นะคะ แล้วก็วาง ทำแบบนี้ทุกลูกเลยค่ะ จะได้ดูน่าทานมากขึ้น นี่นะคะ เราจะทำเหมือนลูกเชอรี่นะคะ จำลองลูกเชอรี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวนี่จะทานให้ดูค่ะ หยิบขึ้นมาแบบนี้นะคะ ไม้ก็มีประโยชน์ อืม อร่อยมากเลยทุกคน ลองไปหัดทำกันดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือวุ้นน้ำแดงนะคะ ก็เราก็จะตกแต่งเป็นลูกเชอร์รี่ ทำง่ายอร่อยด้วย แล้วก็ขั้นตอนไม่เยอะนะคะ ราคาค่อนข้างถูกมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องไปซื้อขนม รับรองตามตามสูตรครัวคุณมิ้ว ประหยัดและอร่อยแน่นอน ทำได้จริงค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย